กราบสวัสดีครับผม พบกับผมออฟเช่นเคย ในรายการโดนหรือไม่โดน รายการที่จะมาพรีวิวของเล่นของสะสมหลากหลายชนิดนะครับ และสำหรับของเล่นของสะสมที่ผมจะนำมาพรีวิวในคลิปนี้ นั่นก็คือ Infinity Studio The Joker ในเวอร์ชัน The Dark Knight เป็นแบบ Life Size Bust นั่นเองนะครับผมก็วนเวียนกลับมาที่งาน bust อีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าผมติดใจมากกับงานพวกนี้นะครับผมหลังจากที่ได้ลองเล่นมาแล้ว รู้สึกหลงเสน่ห์เข้าเต็มเปาเลยนะครับผมเดี๋ยวที่นี้นะครับผมอย่างที่ผมเคยเกริ่นๆไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่าค่ายที่ผมสนใจอยากจะลองทำพรีวิวแล้วก็อยากจะลองสั่งของมาทำรีวิวเนี่ยนั่นก็คือค่าย Infinity Studio นะครับผมเนื่องจากว่าเขาทำ bust ที่มันเขาเรียกว่าผิดมนุษย์มนาครับก็คือเกินกว่า bust ทั่วๆไปที่ค่ายอื่นๆเขาทำกันนะครับผมถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันที่เว็บ sideshow.com กันได้เลยครับผมคลิกไปเลยปุ๊บ นี่นะฮะผมก็จะเขียนอยู่ตรงนี้นะครับ The Joker วงเล็บ The Dark Knight นะครับก็เป็นเวอร์ชั่นที่ผมว่าน่าจะฮิตที่สุดแล้วล่ะในบรรดาโจ๊กเกอร์ทั้งหลายนะครับในยุคปัจจุบันเนาะหลายๆคนเนี่ยจะชื่นชอบมากกับโจ๊กเกอร์ตัวนี้ที่แสดงโดยฮีทเลเจอร์ผู้ล่วงลับไปนะครับผมทีนี้เนี่ยเขาได้บอกนะครับระบุไว้ว่าในเว็บไซต์โชว์ว่า Limited Edition 500 ตัว ก็คือบอกว่ามีแค่ 500 ตัวทั่วโลกเท่านั้นนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นจำนวนที่ค่อนข้างจำกัดและก็ค่อนข้างมาตรฐานสำหรับงาน bust นะเพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็เห็นนี่แหละวิ่งอยู่ที่ 500-600 ตัว แต่ว่าก่อนหน้านี้ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนเว็บในไทยเขาบอกว่ามีแค่ 399 ตัวทั่วโลกนะฮะซึ่งตรงนี้ผมก็สับสนพอสมควรว่าควรจะต้องยึดจากตรงไหนดี ยึดจากเว็บไซต์โชว์หรือว่ายึดจากทางไทยที่ผมเคยได้ยินมานะครับถ้าใครทราบข้อมูลที่ถูกต้องลองเข้ามาคอมเมนต์หน่อยนะครับว่ามันมี 399 ตัวหรือว่า 500 ตัวทั่วโลกกันแน่นะครับผมแต่จริงๆแล้วไม่ว่ามันจะเป็นจำนวนไหนก็แล้วแต่มันก็ยังถือว่าค่อนข้างที่ ไปทางน้อยนะค่อนไปทางน้อยนะครับผมส่วนราคานะครับจะอยู่ที่ 4,005 ดอลลาร์สหรัฐนะครับไม่ใช่ 4,500 นะแต่เป็น 4,000 แล้วก็ 5 นะครับผมส่วนของนะครับจะออกในช่วง ตุลาคมถึงธันวาคมปี 2022 ก็คืออีกปีนิดๆเท่านั้นเองนะครับผมอ๋อใช่ตัวนี้มันเพิ่งปิดพรีไปไหมเดี๋ยวผมขอเช็ครายละเอียดหน่อยนะฮะ อ๋อใช่มันเพิ่งปิดพรีไปช่วงสิงหาคมเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะครับผมเป็นของที่เพิ่งเปิดพรีมาได้ไม่นานนะครับผมแล้วก็เรื่องราคาอันนี้บอกก่อนเลยเมื่อกี้บอกราคาเป็นดอลลาร์สหรัฐแล้วใช่ไหมครับราคาทางไทยเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น2อย่างนะครับก็คือราคาแบบผ่อนซึ่งอันเนี้ยจะถูกแล้วก็ราคาแบบมัดจำนะครับผมจ่ายมัดจำไปนะครับ สำหรับราคาจ่ายมัดจำเนี่ยมันจะอยู่ที่ 132,700 บาท โอ้โห ก็ค่อนข้างไปทางสูงเลยนะรู้สึกว่าจะเป็น bust ที่เป็นงาน mass product ที่ราคาค่อนข้างสูงแบบอันดับต้นๆเลยเท่าที่ผมเคยเห็นมาในปัจจุบันนะครับ ส่วนในราคาแบบผ่อนเนี่ยจะถูกลงมานะครับเหลือแค่ 128,800 บาทนะครับ ห่างกันอยู่ที่ประมาณ 4,000 4,000 ใช่ไหมห่างประมาณ 4,000 บาทเนาะประมาณนี้บวกลบนะครับ 4,000 บาท 3,000 ปลายๆหรือว่า 4,000 ต้นๆ ห่างกันประมาณนี้นะครับผมก็โอเคนะ เป็นส่วนต่างที่ถือว่าพอสมควรเลย ถ้าสำหรับใครที่สะดวกชำระเป็นแบบผ่อนเนี่ยผ่อนประมาณเดือนละหมื่นนิดๆเนี่ยผมมองว่าคุ้มนะ เพราะว่ามันช่วยแบบ save cost เราไปได้เยอะเลยหลายพันเลยนะครับผม ทีนี้มาดูกันตัว about this life size bust กันบ้างนะครับผมIn the Dark Knight in 2008 นะครับผมอ่ะก็อธิบายรายละเอียดตัวละครไปนะครับผม ซึ่งแน่นอน bust ตัวนี้อ้างอิงมาจากแบบคนจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วตัวหน้าเขาก็จะใช้ซิลิโคนนะครับผมก็ไม่แปลกใจที่ราคาจะเป็นหลักแสน up นะครับผม ทีนี้นะฮะ เรามาดูกันซิว่าเขา มีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผม Accuracy that has never been ก็คือแบบโอ้ความเหมือนนี่คือขั้นสุดเลยนะครับผมที่เขาโปรโมทเอาไว้ Even the material of Joker's outfit is the same as the original movie แม้แต่ชุดที่ใช้เนี่ย ก็คือเป็นแบบ material ต่างๆเนี่ยก็คือ original จากหนังเลยนะครับผมก็ผมมองนะว่าสำหรับใครที่ชื่นชอบ Heath Ledger หรือว่า Joker เวอร์ชันนี้แล้ว อยากเก็บไปให้สุดเนี่ย ผมว่างานนี้ค่อนข้างสุดนะครับ ค่อนข้างสุด รวมถึงราคาด้วยก็เช่นกันนะครับผม แล้วก็ an LED unit is planted in the base นะครับ ตัวนี้มีไฟ LED ด้วยอยู่ตรงฐานนะครับผม ซึ่งตรงฐานเนี่ยเขาบอกว่า which makes the opening look like a Batman signal or a bloody Joker smile นะครับผมก็คือตัวสัญลักษณ์ที่เขามีไฟอยู่ตรงฐานเนี่ยสามารถมองได้ 2 แบบ คือจะมองว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของแบทแมนก็ได้ หรือจะมองว่ามันเป็นแบบรอยยิ้มแบบเปื้อนเลือดของโจ๊กเกอร์ก็ได้ ผมมองว่าเฮ้ยออกแบบเจ๋งทีแฮะ แถมยังมี accessories อีกด้วย ซึ่งปกติแล้วงาน bust ไม่ค่อยเห็นว่าเขาจะมาพร้อมกับ accessory มาแบบให้ใส่นู่นนี่นั่นอะไรมากมายนะครับผมตัวนี้ให้มานะครับก็คือมี knife มีมีดนะครับผมแล้วก็มี Joker Mask นะครับผมก็คือมีหน้ากากโจ๊กเกอร์ ซึ่งรวมมากับตัว bust เลยนะครับผมแล้วก็ accessory ทั้ง 2 ชิ้นเนี่ยสามารถใส่ที่มือข้างซ้ายของเขาได้แบบสะดวกสะดวกเลยนะครับผม ก็คือมันถูกใช้เพื่อเนี่ยแหละเอาไว้ในมือข้างซ้ายของเขาโดยเฉพาะนะฮะ accessory ทั้ง 2 ชิ้นนี้ แล้วก็ โอ้โห ก็คือแบบเขาสื่อถึงความ chaos เนาะความแบบโกลาหล ความอะไรอย่างนี้ but why so serious ก็โอเคนะ แค่คำเกริ่นก็รู้สึกว่าแบบเออเว้ยดูมีของดูมีของนะฮะ Material นะครับก็จะมี Fabric Fiber Polystone Medical Platinum Silicone นะครับPlatinum Silicone นะครับก็คือตัวนี้เนี่ยเสื้อผ้าเป็นเสื้อผ้าจริงนะครับแล้วก็ตัวหุ่นมันเนี่ยถ้าในร่มผ้าเนี่ยน่าจะทำจาก polystone นะครับแบบแข็งๆทนๆเลย ส่วนพื้นผิวภายนอกนะครับผมที่อยู่นอกร่มผ้าเนี่ยก็จะเป็นซิลิโคนเกรดการแพทย์นะครับเป็นแบบแพลตินัมซิลิโคนเลย ก็น่าจะไว้ใจได้นะครับผมสำหรับเรื่องเกรดวัสดุตรงนี้ ทีนี้นะครับผมเรื่อง Product Size นะครับผมความสูงเนี่ยอยู่ที่ 82 เซนติเมตรเลยครับโอ้โหสูงมากนะฮะสูงมาก ความกว้าง 72 เซนติเมตรความลึก 72 เซนติเมตร เฮ้ย เอาจริงๆนะ มันกินเนื้อที่มากกว่า bust ที่อยู่ตรงหน้าผมอีก แต่มันมีเหตุผลนะว่าทำไมมันถึงกินเนื้อที่มากกว่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม เดี๋ยวเราคลิกไปดูที่รูปแรกเลย ชึบ นี่ครับผม นี่เลยฮะเหตุผลของมันอ่ะเดี๋ยวซูมรูปดูนะครับผม ตัวชุดนะครับ ดูเนี่ยดูดีเลยดูดีเลยนะครับ และฐานก็คือเขาจะสื่อถึงความ chaos ใช่ไหมความแบบโกลาหลความวุ่นวายอะไรเงี้ย ก็เป็นฐานแบบหินหินก็จริงนะ แต่ว่ามันมีแบบรายละเอียดมี detail และที่ผมชอบเป็นพิเศษเลยก็คือไอ้ตรงสัญลักษณ์ที่มีไฟ LED นี่แหละ ที่เขาบอกว่ามันสามารถมองได้ทั้ง 2 แบบคือจะมองให้มันเป็น Bat Signal ก็ได้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของแบทแมนเนาะหรือว่าจะมองให้ว่ามันเป็น เหมือนกับรอยยิ้มเปื้อนเลือดของโจ๊กเกอร์ก็ได้ ซึ่งเฮ้ยแจ๋วนะฮะแจ๋วเลยนะครับ แล้วก็ออมมี่สามารถปักตรงนี้ได้ด้วยเหรอฮะ ทีแรกเห็นเขาบอกว่าตัว accessory พวกนี้สามารถใส่ที่มือข้างซ้ายเขาได้ ซึ่งมือข้างซ้ายเขาไพ่หลังอยู่นะส่วนมือข้างขวาเนี่ยเขาจะเป็นหยิบไพ่นะครับผมซึ่งไพ่เนี่ยน่าจะเป็นชิ้นส่วนที่ติดมากับมือเลยมั้งฮะอันนี้เดานะ อันนี้เดานะ ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวที่เขาแยกให้มาประกอบเสียบเข้าใส่มือทีหลังหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นชิ้นที่ล็อกตายมากับมืออยู่แล้วนะครับสำหรับตรงไพ่ตรงนี้เนาะ โอเค ผมเป็นผมแบบปักจริงๆไปเลยนะครับผมสังเกตดูนะฮะตัวเสื้อนี่จะมีการลง weathering effect นะเหมือนมีคราบเขม่าคราบดินคราบไหม้อะไรอยู่สักอย่างนะครับแล้วก็ตรงปลายเสื้อเนี่ยมันจะดูฉีกๆขาดๆเหมือนโดนเผามาเหมือนโดนอะไรสักอย่างนะซึ่งมันเข้ากันกับตัวฐานที่มันออกแนวแบบ chaos chaos อะไรเงี้ยมันดูแบบ เอาเรื่องนะครับในเรื่องของสื่อการเป็นโจ๊กเกอร์เนี่ยผมให้ผ่านแบบผ่านเลยนะฮะผ่านจริงๆ โอ้โหมุมนี้ตายเลยมุมนี้ตายเลยพอแบบเป็นมุมกดๆหน่อยนะ ดูแบบโคตร evil เลยอะดูแบบโคตรชั่วร้ายเลยอะมันแบบ ความโจ๊กเกอร์คือมาเต็มมากนะฮะ นี่ ส่วนด้านข้างก็ใช้ได้นะด้านข้างก็โอเคเลยนะแต่ผมชอบมุมกดตะกี้มากกว่ามุมกดตะกี้ แบบ คนน่ากลัวน่ากลัวแบบน่ากลัวมากนะฮะ นี่เห็นไหมเขามีหน้ากากมาให้ครับผม ซึ่งผมชอบนะ ผมชอบการที่เขาแบบเอาใจใส่อ่ะ คือคุณจะเปลี่ยนเป็นมีดก็ได้ เปลี่ยนเป็นหน้ากากก็ได้นะครับผมแจ๋วนะ แต่ไม่แน่ใจว่าวัสดุทำมาจากอะไรเหมือนกันเป็นเรซินหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่ยางๆเฉยๆนะฮะ ก็โหมุมนี้ขนลุกจัดเลยอะเหมือนนะ มุมนี้ผมว่าเหมือนนะฮะ คือตอนนี้สิ่งที่ผมมองว่าแบบผ่านแบบ โคตรผ่านเลยนะ คือ expression การสื่อสีหน้าอารมณ์ดีมาก ดูดีมากนะครับ เอ๊แต่ผมยังไม่เห็นเขาเอามีดไปโชว์ตรงมือเลยนะ ยังเห็นมีดเสียบคาฐานอยู่อย่างนี้เลย ก็เก๋ดีนะ เก๋ดีนะ เสียบคาฐานไว้ตรงนี้ ผมว่าก็แจ๋วดีนะครับ ก็คือปล่อยให้มือข้างหลังถึงหน้ากากไปเลยก็ได้ ผมว่าแจ๋วดี ด้านนี้ผมยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่นะ อาจจะเป็นเพราะว่าเห็นหน้าไม่ค่อยชัด แต่มุมตะเกียสวยเลยนะครับ นี่เห็นไหมด้านหลัง เฮ้ยผมชอบโพสท่านี้อ่ะ ผมชอบโพสท่านี้ คือเนี่ยเห็นไหม จับหน้ากากเอาไว้นะครับ ไว้อยู่ด้านหลังอย่างนี้นะครับผม โหย สวยอะแค่ด้านหลังก็สวยแล้วนะครับ แค่ด้านหลังก็สวยแล้วนะ แล้วเสื้อมันก็จะดูแบบยับยับหน่อยอะไรเงี้ยผมดูว่ามันแบบมันเข้าสไตล์นะ เข้าสไตล์กับตัวโจ๊กเกอร์เขา นี่ไง ก็คือสามารถ จับหน้ากากหรือจะจับมีดก็ได้ หรือถ้าสมมติว่าเอาหน้ากากมาใส่ไว้ตรงมือแล้วก็เอามีดไปปักไว้ตรงฐานก็ได้ถูกไหมใช่ไหมผมเข้าใจถูกไหม น่าจะเป็นอย่างนี้นะ ผมถือว่าแจ๋วนะแจ๋วนะฮะ แล้วก็ผมเชื่อว่าดูมาจนถึงภาพนี้หลายคนน่าจะสังเกตได้แล้วว่าบัสนี้มันมี2แขน ใช่ครับ นี่คือความที่มันผิดมนุษย์มนาจากค่ายอื่นเขา คือค่ายอื่นเนี่ยโดยส่วนใหญ่เลยบัสโดยส่วนใหญ่เลยเนี่ยจะไม่มีแขนนะครับ แล้วก็จะกินพื้นที่มาแค่แบบเต็มที่เลยก็หน้าอกหรือไม่ก็ใต้ราวนมนิดๆหน่อยๆ หรือบางทีก็แค่ครึ่งหน้าอกหรือว่าแค่เสี้ยวเดียวด้วยซ้ำแต่สังเกตไหมฮะนอกจาก2แขนแล้ว อันนี้เนี่ยเป็นงานที่ ไล่ระดับต่ำลงมาจนแทบจะถึงเอวเลยนะครับ เห็นไหมมันคืองานครึ่งตัว ผมเองไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเดี๋ยวขอย้อนกลับไปรูปตะกี้ ผมไม่แน่ใจเองเหมือนกันว่าทำไมInfinity Studio เนี่ยเขาถึงได้มองว่างานนี้คืองาน bust เพราะโดยส่วนตัวผมมองว่ามันไกลกับกว่าคำว่า bust มากๆเลย แล้วก็ทำให้ผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมราคามันถึงปรี๊ดขนาดนี้นะครับ เอาจริงๆ ราคามันไม่ได้ห่างจาก bust ทั่วไปด้วย ถ้าดูจากตัวที่เพิ่งเปิดให้ pre-order ไปอย่าง Iron Spider-Man นะครับของ Queen Studio อ่ะอันนั้นก็120,000กว่าๆแล้วใช่ไหมฮะ ส่วนตัวนี้130,000กว่าๆก็คือห่างกันประมาณ10,000แต่ในแง่ของความคุ้มค่าของตัวชิ้นงานนะ ตัวนี้กินขาดเลยอ่ะ คือคุณบวกเงินแค่10,000เดียว แต่คือสิ่งที่คุณได้มามันเหนือกว่านั้นเยอะเลยอ่ะผมมองว่าในแง่ของความคุ้มค่าแล้ว เอาจริง ๆ ตัวนี้ราคาก็ไม่ได้แรงไปนะผมมองว่าเป็นราคาที่เหมาะสมด้วยซ้ำ130,000หรือ140,000อย่างเงี้ย กับงาน bust ที่มันเกิน bust อะมันดูเป็นงาน torso อะมันดูเป็นงานแบบ ตัวแบบ body อ่ะครึ่งครึ่งตัวจริงๆนะฮะไม่ได้แบบแค่ครึ่งหน้าอกอ่ะมันคือครึ่งตัวจริงๆที่จากเอวมาจนถึงหัวและมีแขน2แขนซึ่งการที่มีแขน2แขนเนี่ยมันยิ่งช่วยเพิ่มให้ ตัวงาน bust ดูมี dynamic มากขึ้น ซึ่งปกติแล้วงาน bust จะไม่ค่อยมี dynamic นะครับ จะเป็นอะไรที่ยืนนิ่ง ๆ เฉยๆ museum museum เลย แต่ว่าพอมี 2 แขนปุ๊บ มันมีการจัดท่าจัดทาง โดยเฉพาะอย่างตัวนี้เห็นไหมมือขวาก็หยิบไพ่อยู่ด้านหน้า มือซ้ายก็ไพ่หลังจะซ่อนมีดหรือซ่อนหน้ากากก็ได้ แล้วแต่คุณจะ create ในการวางของ เฮ้ยผมว่าแจ๋ว ผมว่าแจ๋วนะฮะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องหน้ากันบ้าง เพราะอันนี้เราจะได้เห็นหน้ากันชัดๆแล้ว อันนี้ สำหรับคนที่ชื่นชอบฮีทเลเจอร์หรือว่าโจ๊กเกอร์ลองเข้ามาคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่า เหมือนหรือไม่เหมือนชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไงนะครับผม โดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบและ expression เนี่ยดีมาก ผมดีมากนะครับผมคือดูแบบมีความแบบเปียกๆหน่อยเนาะมีความแบบเปียกๆมีความแบบดูสกปรกสกปรกหน่อยนะครับ แล้วก็ ผมมองว่าเรื่องการปักผมเนี่ยการทำตามไรผมก็ค่อนข้างนะค่อนข้างที่จะธรรมชาติพอสมควรเลย ถือว่าทำออกมาได้ โอเคนะครับสำหรับเรื่องการปักผมตรงนี้อาจจะมีแนวๆตรงนี้หน่อยที่ดู ไม่ค่อยธรรมชาติมากนิดนึงแค่นิดนึงนะครับ แต่ว่าหลักๆ แล้วผมมองว่าโอเคนะโอเคนะ ส่วนเรื่องการ paint เนี่ย ผมมองว่าแจ่มเลยอะแจ่มเลยอะนะฮะแจ่มเลย การ paint การปั้นดีนะครับ ส่วนความเหมือนเนี่ย ผมมองออกว่าค่อนไปในทางที่เหมือนแบบเหมือน แทบจะเหมือนมากเลย โอเค ผมมองว่ามันอาจจะไม่ได้ถึงขั้น100%หรอก เพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าผมอวยเวอร์ไปใช่ไหมผมมองว่าความเหมือนเนี่ยน่าจะประมาณสักแบบ 90%ได้เลยอะหรือ 90% บวกๆด้วยซ้ำนะสำหรับผมนะถือว่าค่อนข้างเหมือนเลยถ้าจากรูปโปรโมทนะ แต่ว่ามุมนี้อาจจะไม่ใช่มุมโปรดผม ผมชอบมุมกดหรือไม่ก็มุมข้างอีกด้านหนึ่งมากกว่า รู้สึกว่าพอมาเป็นมุมนี้แล้วถ่ายขึ้นมาเนี่ยเหมือนตามันลอยๆ ถูกไหมฮะ ผมรู้สึกว่าพอมามองมุมนี้เหมือนตามันจะลอยๆหน่อยนะครับ ส่วน detail ไพ่อะไรแบบนี้สวยมากเลยอะ ดูแบบโหดเปื้อนเปื้อนยิ้มเปื้อนเลือดมากเลย แบบเหมือนเราแอบเห็นเพนนีไวส์กำลังกระชากหัวใครสักคนอยู่แล้วแบบมี detail เลือดอ่ะ cross over กันไปอีกนะครับ ก็คือมันเป็นโจ๊กเกอร์นั่นแหละตัวตลกนะฮะ แบบ detail แบบขนลุกมากเลย และการตัดเย็บชุด ดีจริง ๆ ดีจริงๆพอมันเป็นงาน1ต่อ1เนี่ยเรื่อง stitching ผมว่าไม่มีปัญหาแล้ว มันจะไม่มีเรื่องของการที่สเกลไม่ตรงกันแล้ว เพราะว่ามันคือ1ต่อ1เลยนะครับ เรื่องการตัดเย็บผมว่าดี โทนเสื้อผ้าดี แล้วผมชอบที่มันลง weathering effect ทำให้ตัวนี้มีความรู้สึกแบบ สกปรกสกปรกน่ากลัวน่ากลัวมากยิ่งขึ้นนะครับผม เนี่ยเฮ้ยมุมตรงได้ ผมชอบมุมตรงมากกว่ามุมรูปตะกี้นะ รูปนี้ยังรู้สึกว่ามันยังดูไม่เท่าไหร่ใช่ไหมแต่พอมุมตรงมามันดูแบบ creepy creepy เลยอะใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะครับผมใช้ได้เลย แต่ถ้ายิ่งกดมากกว่านี้หน่อยนะ แบบให้กล้องมันสูงกว่านี้แล้วมองต่ำลงมาแบบมันจะดูแบบ น่ากลัวยิ่งยิ่งขึ้นเลยนะฮะ นี่ดูเนี่ยมุมเนี้ยผมชอบมุมเนี้ยผมชอบ น่ากลัวจัดเลยอะน่ากลัวจัดเลยนะฮะตัวเนี้ยมันเด่นที่ expression ผมว่ามันเด่นที่ expression จริงๆเด่นกว่าความเหมือนมาด้วยซ้ำความเหมือนเนี่ยผมอาจจะมองว่ามันอาจจะแบบไม่ได้ถึงขนาด 100% แบบขีดเส้นนัดเป๊ะขนาดนั้นแต่ผมว่ามันใกล้เคียงแบบเหมือนมากๆเลยแหละมีความเหมือนแบบเหมือนมากๆเลยแต่สิ่งที่โดดเด่นมากๆเลยคือ expression ความเป็นโจ๊กเกอร์สุดมากสุดจริงๆนะครับคือแบบมันทำให้เราขนลุกได้เลยเวลาจ้องมันนะฮะ ถือว่าดีนะครับผมแล้วก็เรื่องการ paint เนี่ยผมโอเคแล้วนะครับ นี่ แต่มุมเมื่อกี้สุดเลยเนี่ยมุมเนี้ยสุดเลยอย่างสุดเลยนะครับมุมตรงก็จะ plain หน่อยยิ่งอีกข้างหนึ่งนี่คือดู plain ไปนิดนึงแต่ว่าก็โอเคดีนะโดยรวมผมถือว่าดีเลยนะฮะ เนี่ยต้องกดอย่างเงี้ยหน่อยให้แบบให้กล้องมันดูสูงขึ้นนิดนึงและให้เห็นตามันแบบ เหมือนโฟกัสจ้องอยู่กับเราอะ น่ากลัวมากเลยน่ากลัวมากเลยนะฮะ เนี่ยมุมนี้เนี่ยแหละมุมนี้นะฮะโอ้โหตายตายถามหน่อยฮะ มีใครกล้าซื้อเข้าบ้านบ้างเนี่ยใช่ไหมแต่ผมเชื่อว่ามีในไทยผมเชื่อว่ามีแล้วถ้าใครซื้อนะผมอยากขอแวะไปที่บ้าน <laughs> อยากเห็นนะผมว่าถ้างานจริงมันออกมาได้ดี อย่างที่ในตัว prototype มันเป็นเนี่ยผมว่าเป็นงานที่ perfect มากเลยเอาจริงๆที่ผมติว่ามุมนั้นมุมนี้ยังเฉยๆนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเอาจริงๆมันค่อนข้างโอเครอบด้านเลยนะมันค่อนข้างโอเครอบด้านเลยผมแค่บอกว่ามุมไหนที่ผมชอบเป็นพิเศษกับมุมไหนที่ผมชอบน้อยหน่อยหรือว่าเฉยๆอะไรประมาณนี้มากกว่าแต่ยังไม่เห็นมุมไหนที่มันด้อยหรือว่ามันแบบเขาเรียกว่าไงอะดูแบบไม่เหมือนไปเลยยังไม่เจอมุมนั้นนะครับโดยส่วนตัวผมให้ถ้าให้เทียบกับงานใกล้ๆกันเอาเป็นของ Queen ก็ได้ที่เพิ่งเปิดให้ pre อย่าง Iron Spider-Man เนี่ยผมให้เรื่องการปั้นหัวตัวนี้ชนะนะชนะตัว Iron Spider-Man นะครับผมในเรื่องของความเหมือนผมว่าตัวนี้ทำออกมาได้เหมือนกว่าและก็ดีกว่าด้วยซ้ำนะครับผมถ้าให้เทียบกันหมัดต่อหมัดเลยนะ นี่มุมนี้ก็พอได้เนี่ยสังเกตดูผมจะไม่ค่อยชอบข้างนี้อะไรมากแต่โอเคนะครับมันอยู่ในขั้นที่ดีเลยแหละนะครับผมแต่ถ้าให้เทียบกับมุมอื่นผมจะชอบมุมอื่นมากกว่าแค่นั้นแหละนะครับผมประมาณนี้เนาะประมาณนี้เนื้อผ้าดีมากเลยอะไอเนื้อตัวสูทมันนะครับผม คือมันเป็นความขุยแบบพอดีอะครับเข้าใจไหมมันขุยแบบนิดนิดหน่อยหน่อยผ้ามันอยู่ยังดูมีความพรีเมียมอยู่นะฮะ แต่ชอบมากเลยอะผมชอบกับการที่เขาจับเอาเส้นผมไปย้อมอะ มันย้อมสีนะดูสังเกตดูนะว่าโคนผมเนี่ยเขายังดูออกเป็นดำๆน้ำตาลน้ำตาลหน่อยใช่ไหมแล้วมันค่อยๆไล่มาเขียวมาเรื่อยๆผมว่าเฉดสีของผมเนี่ย ดูเหมือนจริงมากเลยฮะดูเหมือนคนจริงมากเลยเหมือนคนแบบย้อมสีผมแบบจริงๆนะฮะแล้วก็เป็นสีผมแบบที่ดูแบบเขาเรียกว่าไงถูกๆอ่ะมันดูเหมือนโจ๊กเกอร์อ่ะคือโจ๊กเกอร์เขาไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ เอาแบบ เขาเรียกว่าไงย้อมจนเนี้ยบให้ดูเขียวพร้อมกันทั้งหัวสำหรับเวอร์ชันฮีทเลเจอร์นะแต่เขาจะมีความเขียวแซมๆมีความแบบน้ำตาลน้ำตาลอะไรของเขาอะมันมีความแบบ เขาเรียกว่าไงอะเหมือนซื้อน้ำยาย้อมมาจากที่ไหนก็ได้แล้วก็ขยำขยำขยำหัวเขาไปเลยอะไรประมาณนี้ฮะเขามีความแบบเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับผม นี่มาดูกันที่ตัวฐานบ้างนะครับผมจริงๆปกติเนี่ยพวกฐานที่เป็นฐานหินอะไรเงี้ยถ้าดีไซน์ออกแบบมาไม่ดีเนี่ยมันจะดูแบบ plain มันจะดูแบบเฉยมากเลยแต่กับฐานตัวนี้ผมชอบ ค่อนข้างชอบเลยนะฮะคือมีการ paint สี Whysoserious มี 555 แล้วก็โลโก้ตรงเนี้ยที่ผมชอบเป็นพิเศษเลยยิ่งถ้าเปิดไฟนะความเฮี้ยนแบบทวีคูณเลยนะมันคล้ายๆเหมือนซากปลักหักพังซากตึกอะไรสักอย่างเห็นไหมมันจะมีเหล็กเส้นเหล็กเส้นโผล่มาด้วยนะแล้วก็ชอบกับการที่ฐานมันไปได้ดีกับตัวเนี่ยตัวชายเสื้อมันที่ขาดขาดเป็นรอยขาดขาดรอยไหม้รอยกระเจิงกระเจิงอะไรของเขาอะผมว่าดูดีนะผมว่าดูดีมากๆเลยอะตัวฐานกับตัวชิ้นงานเข้ากันได้ดีแบบสุดๆและดูดีความสกปรกของเสื้อ มันสกปรกซะจนผมคิดว่าเฮ้ยเขาเอาเสื้อผ้าของไอ้บัสตัวนี้ไปถูกับขี้ดินอะไรตามพื้นมาก่อนที่จะใส่ให้ตัวบัสหรือเปล่าเพราะว่าโอ้โหทำดีทำดีจริงๆนะครับในเรื่องการลง weathering effect กับตัวเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ดีจริงๆนะครับผม ส่วนโลโก้ป้ายชื่อ The Dark Knight อ่ะให้ผมติอะไรสักหน่อยหนึ่งไหม อ่ะถ้าให้ผมติอะไรจริงๆจังๆในชิ้นงานชิ้นนี้นะอ่ะลองติเป็นป้ายชื่อก็ได้อ่ะถ้าจะหาจุดตินะ ผมจะติเป็นป้ายชื่อผมรู้สึกว่าดูธรรมดาไปนิดหนึ่งดูเป็นส่วนที่เหมือนตัดแปะมาใส่ฐานซะมากกว่าอ่ะถ้าจะให้พูดแบบหาอะไรมาเป็นข้อตินะเพราะว่าบัสโดยองค์รวมผมไม่รู้จะติอะไรมันเลยมาติไอ้ป้ายชื่อเหมือนกันละกัน โอเคสำหรับตัวป้ายชื่อป้ายโลโก้ The Dark Knight เนี่ยผมมองว่าถ้าเขาออกแบบให้มันดูพรีเมียมหรือดูเข้ากันกับฐานมากกว่านี้หน่อยน่าจะดีนะโดยส่วนตัวผมมองว่ามันเหมือนเอาแบบแผ่นอะไรไม่รู้อะมาแปะเหมือนตัวแบบ นึกถึงอะไรดีนึกถึงช็อกโกแลตคิทแคทอะเอามาแปะ <laughs> อะไรเงี้ยเพราะมันเป็นแท่งเหมือนกันไงแต่ว่าถามว่ามันแย่ขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ได้แย่นะครับแค่มันดูแบบว่าส่วนอื่นมันดีหมดเลยอะแต่ว่ามาส่วนนี้ปุ๊บมันดึงดูดสายตาเราเรารู้สึกว่า มันดูยังไม่ได้เข้ากับฐาน มากขนาดนั้นอะไรประมาณนี้ก็แล้วกันนะถ้าจะให้ผมจุกจิกอะไรสักเรื่องหนึ่งผมมาจุกจิกเรื่องนี้ก็แล้วกันเพราะว่าไม่รู้จะหาอะไรมาติมันแล้วนะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวคนจะมองก็แบบเฮ้ยอวยไปซะหมดเลยเนาะอะไรประมาณนี้นะแล้วนี่ดูดิ รายละเอียดหน้ากากนี่คือ1 ต่อ 1นะนี่คือ1 ต่อ 1นะ สวยอะ สวยจังเลยอะและชอบการลงสีมากเลยอะการลงสี weathering effect แค่หน้ากากยังรู้สึกว่าดีมากๆเลยนะฮะโอ้โหดีจริงดีจริงอันนี้ดีจริงนะครับ เฮ้ยมุมนี้ก็โอเคนะมุมนี้ก็โอเคนะครับ สำหรับผมเหรอพอมาถึงจุดนี้พอเห็นรูปหัวบ่อยๆสำหรับผมถามว่ามันคือหัวโจ๊กเกอร์ ที่เหมือนที่สุดไหมนะ พูดยากเหมือนกันยังขอไม่ฟันธงนะครับเผื่อว่าอาจจะมีชิ้นงานอื่นที่ผมไม่รู้จักและปั้นหัวเหมือนกว่านี้แต่สำหรับผมผมถือว่าหัวนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่อนไปในทางดีมากเลยก็แล้วกันนะครับผมประมาณนี้ก็แล้วกันแต่ยังไม่กล้าพูดว่ามันคือหัวที่ดีที่สุดอันดับ1 number one อันนี้ยังไม่กล้าพูดด้วยความที่ผมอาจจะยังไม่ได้เคยเห็นงานโจ๊กเกอร์ในทุกๆรูปแบบนะครับผมสำหรับตัว Heath Ledger นะฮะแต่ถือว่าอยู่ในขั้นดีถึงดีมากเลยนะครับผมสำหรับเป็นงาน bust ซิลิโคนแบบนี้นะและยิ่งแบบเปิดแสงไฟสลัวๆนะ โคตรน่ากลัวเลยอะตัวนี้ เนี่ยดูดิ <laughs> พอแบบมืดๆหน่อย เอาจริงนะสมมุตินะอันนี้สมมติตีต่างสมมุติว่าถ้าผมมีอยู่ในบ้านนะเปิดสวิตช์ไฟมาผมกลัวขี้หดตดหายเลยตัวเนี้ยผมกลัวเลยนะฮะอันนี้จริงๆอ่ะโอเคพอสว่างหน่อยค่อยยังชั่วหน่อยนะฮะแต่ก็เป็นแบบ มันเป็นงานที่ดูน่ากลัวทุกอนูเลยนะเนี่ย นั่นแหละ โอเคโดยภาพรวมผมว่าโอเคเป็นงานที่ดีเลยแล้วก็เหมาะสมกับราคา เหมาะสมกับราคานะครับผมเนี่ยดูดิโหเนี่ยมุมเนี้ยผมว่าแบบเขาทำข้างเนี้ยออกมาได้เป๊ะแล้วก็ perfect มากอันนี้จริงๆนะผมชอบมากเลยด้านเนี้ย คือสุดจริงๆเนี่ยแล้วก็ตัวงานเนี่ยเห็นไหมมันเลยหน้าอกนะมันเลยหน้าอกนะมันไล่มาจนถึงพุงเลยนะครับผมแล้วก็นี่แหละฐานมันจะแอบสูงนิดนึงนะครับแต่งานโดยรวมคือเกินคำว่า bust ไปไกลมากๆเลยนะฮะ นี่ โอเคกลับมาที่รูปแรกแล้วเนาะ ถ้าอย่างนั้นสรุปเลยดีกว่านะครับเพราะว่า งานตัวนี้เอาจริงๆแทบไม่มีอะไรให้ติเลยผมแบบแอบจุกจิกนิดนึงก็แค่ไอ้ตรงป้ายชื่อที่มันดูแบบมันดูคล้ายๆงานตัดแปะไปสักนิดนึงสำหรับผมนะแต่ว่าภาพรวมเนี่ยผมค่อนข้างพึงพอใจเลยกับ ของชิ้นนี้งานราคาระดับนี้นะครับผมที่ปั้นหน้าออกมาได้อยู่ในเกณฑ์โอเคนะถ้าวัดจากรูป prototype นะครับผมทีนี้ก็มารอลุ้นของจริงกันอีกทีหนึ่งว่ามันทำออกมาได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าของจริงทำออกมาได้ drop กว่าที่เห็นเนี่ยอันนี้ก็น่าเสียดายแต่ถ้าทำออกมาได้แบบนี้หรือว่าดีกว่านี้ สุดยอดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับ Bust The Joker ในเวอร์ชัน Heath Ledger ราคา Pre-order นะครับผมอยู่ที่ 132,700 บาทในแบบ จ่ายมัดจำนะหรือว่าราคา 128,800 บาทสำหรับคนที่ผ่อนชำระเนี่ย ของค่ายInfinity Studio นะครับผมขออนุญาตให้อยู่ที่ โดนครับผม ผมให้อยู่ที่โดนนะครับผมถือว่าเป็นงานที่คุ้มมากๆเลย130,000กว่าๆหรือถ้าใครผ่อนก็เหลือ120,000ปลายๆเนี่ยผมมองว่าคุ้มนะฮะผมมองว่าคุ้มจริงๆเลยคือโอ้โหบัส2แขนแล้วก็ ไม่รู้สิผมว่าภาพรวมเนี่ย ถือว่าเขาทำราคาออกมาได้ดีนะแม้ว่าจะแพงกว่างานชิ้นก่อนหน้านี้ของเขาก็จริงแต่ทุกอย่างมันแบบจัดเต็มหมดอะสมกับความเป็นโจ๊กเกอร์แบบฮีทเลเจอร์มากๆนะครับผมก็นั่นแหละเชียร์นะตัวนี้เชียร์นะครับแล้วก็ค่ายนี้เนี่ยผมมองว่าน่าสนใจด้วยเพราะว่า bust ทุกตัวที่เขาทำออกมาเนี่ยคือคุ้มเรียกว่าคุ้มทั้งนั้นเลยนะครับผมคือราคาเขาเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเริ่มตั้งแต่พวกแสนต้นๆนะเนาะขึ้นไปขึ้นไปมันเป็นงานที่ผมมองว่า งานระดับแสนได้ขนาดนี้คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับจริงๆนะฮะโอเคสำหรับวันนี้นะครับการพรีวิวก็ขออนุญาตจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องจะชื่นชอบกันหากใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับคิดเห็นตรงกันว่าโดนหรือว่าคิดเห็นไม่ตรงกันว่าไม่โดนมันแพงไปหน้าปั้นไม่สวยนู่นนี่นั่นอะไรยังไงลองเข้ามาแชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับต่างคนต่างความคิดกันนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะสรรหาเอาของอย่างช่วงนี้ผมจะทำพรีวิวพวกงานปั้นบ่อยใช่ไหมก็เดี๋ยวจะสรรหาพวกที่เป็น bust หรือไม่ก็สเกลอื่นๆมาพูดคุยกันอีกนะครับถ้าเจอตัวไหนที่น่าสนใจหรือถ้าเพื่อนๆพี่น้องคนไหนเห็นว่าตัวไหนน่าสนใจก็ลองเข้ามาคอมเมนต์กันบอกหน่อยนะครับเพราะว่าจริงๆตัวนี้เนี่ยผมทำตาม request ที่มีเพื่อนๆพี่ๆน้องหลายๆท่านเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เข้ามา feedback บอกนะครับว่าอยากเห็นแบบตัวเนี้ยมาแบบพรีวิวมาในมุมมองของผมว่าคิดเห็นยังไงซึ่งบอกเลยฮะว่าประทับใจมากนะครับผมโอเคแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับบ๊ายบาย